สวัสดีครับ ผมภิรมย์ นิลทยา ผู้ว่าการจังหวัดยะลาครับ ปีนี้เป็นปีที่ดี เนื่องจากเป็นปีที่ครบ 120 ปีของกรมชลประทาน ถามว่ากรมชลประทานมีความสำคัญอย่างไร ประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม น้ำเป็นสิ่งสำคัญ น้ำคือชีวิต ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้ทรงวางโครงการไว้เยอะ โครงการที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านทรงรับสั่งไว้ยังไม่แล้วเสร็จ ในหลวงรัชกาลที่ 10 ได้ทรงสืบสานและต่อยอด หน่วยที่ดำเนินงานให้กับพระองค์ท่านสนองงานให้ก็คือกรมชลประทานสำหรับจังหวัดยะลาเป็นจังหวัดที่พี่น้องประกอบอาชีพเกษตรกรรม เรื่องน้ำเป็นสิ่งจำเป็นมาก การทำงานเกษตรในอดีตจนถึงปัจจุบันมีการเปลี่ยนไป พี่น้องมีต้นทุนในการใช้น้ำสูง กรมชลประทานได้ดำเนินการโครงการต่างๆ โดยเฉพาะโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จังหวัดยะลาเป็นเมืองชายแดน มีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั้งหมด 63 โครงการ และโครงการที่กำลังเร่งดำเนินการอยู่ให้เป็นไปตามพระราชประสงค์ อาทิเช่น โครงการอ่างเก็บน้ำลำพญา ซึ่งเป็นจำเป็นมากกับพี่น้องในเขตอำเภอเมืองและใกล้เคียง อำเภอเมืองยะลา เพราะอดีตเรามีฝายรองรับอยู่ มีคลองชลประทานอยู่ประมาณ 13 โครงการ แต่จะไม่สมบูรณ์ ถ้าไม่มีการสร้างอ่างเก็บน้ำลำพญา ซึ่งเป็นอ่างตามโครงการพระราชดำริเพื่อให้มีน้ำต้นทุนในการดูแลทั้งช่วงหน้าแล้งและหน้าฝนอุทกภัย หน้าแล้งพี่น้องมีน้ำใช้ น้ำต้นทุนเก็บกักน้ำ มีฝายรองรับ มีท่อระบายน้ำ มีแก้มลิงทั้งหมด 14 โครงการ แล้วในหลวงรัชกาลที่ 10 สมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ก็ทรงรับสั่งนะครับ รับเป็นโครงการพระราชดำริคือที่บ้านควน เพื่อจะให้โครงการนี้สมบูรณ์ กรมชลประทานเป็นหน่วยงานที่สนองงานเรื่องน้ำ หน่วยที่ขับเคลื่อนน้ำ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการวางท่อระบายน้ำ ในการทำสร้างฝาย สร้างอ่างก็คือกรมชลประทาน ปีนี้เป็นปีที่ครบ 120 ปีของกรมชลประทาน ชาวยะลาต้องขอบคุณกรมชลประทานที่ช่วยในการบริหารจัดการน้ำให้พี่น้องมีน้ำกินน้ำใช้ ทั้งน้ำอุปโภคบริโภค น้ำรักษาระบบนิเวศ น้ำเพื่อการเกษตร และน้ำเพื่อการอุตสาหกรรม จังหวัดยะลาเรามีลุ่มน้ำที่ผ่าน2ลุ่มน้ำ คือลุ่มน้ำปัตตานี การบริหารจัดการน้ำ กรมชลประทานเป็นผู้บริหารจัดการน้ำ เพื่อช่วยเหลือพี่น้องต้นน้ำในเขตจังหวัดยะลาและปลายน้ำคือจังหวัดปัตตานี โดยใช้เขื่อนปัตตานีเป็นตัวบริหารจัดการน้ำ เชื่อมต่อ กับเขื่อนบางลาง ในส่วนนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก และอีกลุ่มน้ำก็คือสายบุรี เราพยายามบริหารจัดการน้ำไม่ว่าหน้าน้ำแล้ง หน้าฝนอุทกภัยเกิดขึ้น เราร่วมกันแก้ไขปัญหา แต่สิ่งสำคัญที่ทำให้พี่น้องประชาชนดีใจ และภูมิใจแทนกรมชลประทานก็คือ กรมชลประทานได้ดูแลเรื่องการเกษตรทั้งประเทศทุกภาค นี้คาดหวังและมั่นใจว่าต่อไปกรมชลประทานจะทำงานได้ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ ทั้งการสนองงานโครงการพระราชดำริและในการแก้ไขปัญหาอุทกภัย และก็ภัยแล้ง ก็ขอขอบคุณ ขอให้กรมชลประทาน ได้ขับเคลื่อนงานตามวัตถุประสงค์เป้าหมายให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีทุกประการขอบคุณ สวัสดีครับ